เฮ้ยนั่นมันปลาดุกนี่หว่าเฮ้ย โอ้โห อุ้ยปลาดุกหางแดง red tail ล่ะ
Oh my god.
โอ้โหไซส์มันใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเดี๋ยวจะต้องลองจัดมาเลี้ยงสักหน่อยละ โอเคตอนนี้เนี่ยผมสั่งแล้วทุกคนเดี๋ยวสักครู่นี่เขาก็จะมาส่งแล้วนะตอนนี้เราก็ต้องรอไปก่อนนะครับ อ้าว เช้าแล้วเหรอ เชียเลย ไปเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ว่าเขามาส่งแล้วละกันไป let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ปลาก็ได้มาส่งเรียบร้อยแล้วทุกคนนะฮะก็คือปลาอยู่ในกล่องนี้แหละดูดิโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองแกะกันเลยนะครับผมไปก่อนที่ปลาจะตายนะ <laughs> เรามาลุ้นกันนะครับว่าปลาจะตายไหม แกะกันเลย ตายไหมวะเนี่ย โอ้ แพ็คมาอย่างดีเลยวะ เฮ้ย ว้าวโอ้โหปลาไม่ตายครับโอ้โหทุกคนดูดิ โอ้โห red tail เฮ้ยน้อนยังอยู่ดีอยู่เลยทุกคนไกลฮะ โอ้โห น่ารักกรุบกริบเลย น้อนโอ้ my god โอเคเดี๋ยวเราจะวางไว้ก่อนนะครับโอ้ดูดิทุกคนโอ้โหน้อนดูดิน่ารักคักน่ารักคัก <laughs> ดูครับ ไอดุกยักษ์ของเรานะครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะใส่กระบะไว้ก่อนนะครับผม เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เตรียมอ่างเลยนะครับ <laughs> อ่างของเรานี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยเว้ย เดี๋ยวเราจะเอาน้อนเนี่ยใส่กระบะไว้ก่อนนะทุกคน เขา ร้านเขาแพ็คมาดีมากทุกคนดีนะไม่ตาย ว้าว เทใส่เข้าไปเลย ว้าวลงไปแล้วมันจะสวบนิ้วไหมนี่ <laughs> โอ้ดูดิ ไอดุกยักษ์โอ้โห red tail โคตรเท่ดูดิ โอ้น่ารักคิคุอนุเนะมากทุกคน ว้าวดูดิมันสวบนิ้วไหมวะ ไซส์นี้น่าจะยังไม่สวบนิ้วหรอกมั้งนะ สวบไหม สวบไหม <laughs> สวบไหม โอ้ ยัง ไม่ไซส์นี้ไม่สวบหรอกแต่ใหญ่กว่านี้ไม่แน่ <laughs> ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะลองให้อาหารก่อนนะครับผมมา เดี๋ยวจะให้เป็นไก่นะครับเนื้อไก่ มาดูกันนะครับว่ามันจะกินไหมนะครับโอ้แต่ว่ามันใหญ่เกินไปปะวะ เดี๋ยวจะซอยให้มันเล็กๆเล็กกว่านี้นิดนึง นี่ฮะ มาดูกันนะครับว่ามันจะกินไหมนะครับ หย่อนลงไปเลย ตุ๊บเฮ้ยกินว้าว กินอีกไหม มันไม่เห็นหรือเปล่าอ่ะ อู้ เอา ตุ๋ม ดูนะครับมันจะกินไหม ไม่กินกินอู้ โหงับคำเดียวหมดเลยกิน กิน โอ้โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะไปจัดเตรียมสถานที่ที่เราจะเอาน้อนไปปล่อยกันนะครับทุกคนอ่ะ โอ้โหพูดแบบ เหมือนจะเอาไปปล่อยสระปล่อยอะไรแบบเนี้ยไปเดี๋ยวเราไปเตรียมกันเลยทุกคนไป let's go ทุกคนครับเดี๋ยวเราจะเลี้ยงในบ่อนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าถ้าเราเอาไปเลี้ยงกับบ่อนี้ผมบอกเลยว่า red tail ตายแน่นอน <laughs> เพราะว่าตัวนี้แม่งโคตรโหดเลยก็คือว่าผมเอาเนี่ยผมได้ทำการย้ายปลาดุกเผือกนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ประมาณโอ้โห 4-5 ตัวได้นะครับผมเอาลงไป ครับผมได้เอาลงไปรวมกับปลาตัวนี้นะครับเห็นปลาเห็นหางมันไหม เห็นหางปะสิ่งที่ได้ก็คือโอ้โหทุกคน หัวขาดนะฮะ หัวขาดทันทีครับผมโอ้โหบอกเลยว่าแม่งโคตรดุนะครับ แล้วก็ดูดิไม่เหลือสักตัวเลย โอ้ให้ตายเถอะ มันโหดคือมันโหดเกินครับเพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องเลี้ยงแยกนะครับทุกคนไม่งั้นมันจะไม่เหลือนะฮะ <laughs> แต่ว่าถ้า red tail ของเราเนี่ยตัวใหญ่สักประมาณโอ้โห ใหญ่สักประมาณนี้นะครับสักประมาณข้อมือนี่ก็น่าจะเลี้ยงรวมได้นะครับคือบ่อนี้ก็คือเลี้ยงเจ้าตัวนี้มาตั้งแต่โอ้โหจะกี่ปีแล้วเนี่ย2-3 ปีเลยนะ ตัวมันก็ไม่ใหญ่นะมันก็ตัวเท่านั้นแหละนะครับแต่ว่ามันก็ใหญ่อยู่นะเดี๋ยวให้ดูนะครับ เดี๋ยวให้ดูความใหญ่ของเจ้าปลาตัวนี้นะครับผม ปลามันโคตรดุโอ้โห ดูนะฮะดูแบบ เอ้ย โอ้ โอ้ shit โอ้ ดูดิผมมันหวงถิ่นฮะดูดิ เป็นปลาที่แบบเราจะไม่ยุ่งดีกว่านะครับเดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดเจ้าบ่ออันนี้ก่อนนะครับ เราใส่น้ำแค่นี้พอนะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเอาน้อน red tail มาปล่อยกันเลยนะครับทุกคนมาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถเลี้ยงให้มันใหญ่ได้ไหม คือดูในคลิปแล้วเนี่ยมันโอ้โห มันเบิ่มๆเลยคือถ้าไซส์ตัวเต็มวัยเนี่ยโอ้เขมือบเด็กได้เลยนะ <laughs> นี่น้อน red tail น่ารักกุบกิบอู้ ก็เดี๋ยวเราจะทำการแช่น้ำไว้ก่อนนะทุกคนโดยที่เราจะยังไม่ปล่อยนะครับยังไม่ปล่อยทันทีนะครับให้ตอนนี้เนี่ยให้ปลามันปรับอุณหภูมิก่อนนะครับทุกคนนะก็คือว่าถ้าเราใส่ลงไปเลยเนี่ยมันจะน็อกน้ำแล้วก็เดสมอลเล่นะ <laughs> ดูดิโอ้โหเล็กมากเลยอ่ะ เท่านิ้วโป้งเลยอ่ะทุกคนดูดิ เห็นไหม น่ารักเพราะถ้าใหญ่นี่ผมว่ามันโอ้โหมันเบิ่มเบิ่มเลยนะ <laughs> เบิ่มเบิ่มเลยนะนี่คืออ่างปลาโง่ของผมนะ มีอยู่ 2-3 อ่าง นู่นอ่างนู้นก็คือเป็นอ่างอะไรนะปลาหางนกยุงนะครับทุกคนก็ในนั้นก็เต็มไปด้วยปลาหางนกยุงเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาปล่อยแล้วนะครับผมมา เรามาปล่อยปลากันเลย ไป ไป โอ้ ดูดิซิ โอ้หวังนะ หวังว่ามันน่าจะไม่ตายนะ นนจะสวบนิ้วไหม อู้น่ารักน่ารักอู้น่ารัก <laughs> สวบนิ้ว ได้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  ได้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 แดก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 นิ้ว <laughs> แดกนิ้วโอ้น่ารักมากทุกคนดูดิ เดี๋ยวเราจะหาอะไรมาใส่เพื่อจะเป็นการแบบทำร่มอะไรนิดหน่อยนะครับไม่มีอิฐบล็อกอะไรเลย เข้ารูนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ Subscribe ผมด้วยนะแล้วเราจะมาอัปเดตนะครับอัปเดตตอนที่ว่ามันตัวบิ๊กๆกว่านี้นะครับสักประมาณ 1-2 เดือนอะไร
นี่ตัวไอ
เคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไหน ในตัวมัน
นั่นไง
ไหน
อันน่ะ อู้
อุ้ยอุ้ยน่ารัก
น่ารัก
น่ารัก
จับได้ไหมกัน
นี่ อุ้ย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 น่ารัก ว้าว
อ๋อยังมัน
โอ
<laughs> ตายแล้วตายแล้ว
้นี่ โอ้
โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe ดูผมด้วยนะ ไปละไปละไปละ บ๊ายบาย